สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Storytime ค่ะ ในคลิปก่อนหน้านี้ก็ต้องขออภัยท่านผู้ฟังด้วยนะคะ เนื่องจากว่าทีมงานลงคลิปเราตั้งค่าผิดพลาด เผลอไปปิดคอมเมนต์นะคะ ตอนนี้ก็ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักของยูทูบเบอร์ชาว ยู เค ที่เหมือนว่าช่วงเวลาส่วนใหญ่ของเขาและแฟนสาวนั้นจะอยู่ในเมืองไทย พวกเขาพากันไปสำรวจประเทศไทยในหลายๆจังหวัด หลายๆพื้นที่ที่อาจไม่ได้ถูกโปรโมทสำหรับการท่องเที่ยว ซึ่งสถานที่ที่พวกเขาไปก็มักจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนนะคะ นอกเหนือจากการท่องเที่ยวแล้วเนี่ย พวกเขาก็ยังได้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนไทยจริงๆด้วยค่ะ ซึ่งแต่ละจังหวัดนั้นการใช้ชีวิตของผู้คนก็จะแตกต่างกันออกไป อย่างในเมืองหลวงของไทยนะคะ ผู้คนก็มักจะเร่งรีบ การจราจรก็หนาแน่น การแข่งขันสูง มีความวุ่นวาย แต่ก็มีความสะดวกสบายในเรื่องของการเดินทาง เป็นเมืองโตเดี่ยวนะคะ ในขณะที่ต่างจังหวัดความเจริญมักจะอยู่แค่ในตัวเมืองเท่านั้น แต่บางที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะคะ ก็อาจจะไม่ต้องการความเจริญเท่าในกรุงเทพก็ได้ค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นเสน่ห์ของต่างจังหวัด ที่ทำให้ประเทศไทยนั้นมีความหลากหลายของวิถีชีวิตค่ะ ในคลิปนี้ที่แอดหยิบมาเล่าเพราะเห็นว่าเป็นคลิปที่ดูแล้ว เราอาจรู้สึกภูมิใจในประเทศไทย จริงอยู่ที่ว่าประเทศไทยไม่ได้สมบูรณ์แบบทั้งหมดนะคะ อาจมีบางด้านที่คนไทยก็รู้สึกว่ายังไม่ดีพอ แต่ด้านดีๆของประเทศไทย ที่เราในฐานะคนไทยควรภูมิใจก็ยังมีให้เห็นค่ะ บางคนอาจจะบอกว่าอวยประเทศไหม หากผู้พูดเป็นคนไทยก็มีส่วนในการอวยค่ะ แต่เพราะคำพูดนี้มาจากชาวต่างชาติที่ได้เข้ามาสัมผัสกับคนไทย ดังนั้นแล้ว ความรู้สึกที่เกิดขึ้นเป็นของจริงแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ เนื้อหาของคลิปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของคู่รักชาว ยู เค ที่เขาก็ได้มีการแชร์บน YouTube เมื่อประมาณ ห้า เดือนที่แล้วค่ะ ที่พ่อแม่ของเขานั้นได้มาเยี่ยมพวกเขาที่ประเทศไทย ก็มีเรื่องราวน่าตื่นเต้น เรื่องราวแห่งความสุขเกิดขึ้นค่ะ เปิดคลิปมาหนุ่ม ยู เค คนนี้เขาก็อยู่ที่สนามบินในประเทศไทย เพื่อรอรับพ่อและแม่ของเขานะคะ เขาบอกว่าเกือบเกือบสองปีแล้วที่ไม่ได้เจอกัน ดังนั้นครั้งนี้ทั้งสองคนอยากจะพาพ่อแม่ไปเที่ยวชมประเทศที่ดีที่สุดในโลกอย่างประเทศไทยค่ะ แต่อาจจะไม่ได้พาไปทุกที่ในเมืองไทยนะคะ อาจแค่พาไปสถานที่ที่เขาและแฟนเคยไปมาแล้ว และก็ชอบสถานที่นั้นมากๆค่ะ เพื่อให้พ่อและแม่ของเขาเนี่ยเห็นว่าประเทศไทยเป็นอย่างไร ทั้งสองคนเร่งรีบไปรับพ่อกับแม่ที่สนามบินด้วยความตื่นเต้น เพราะว่าพวกเขาเดินทางมาถึงช้า จึงกลัวว่าพ่อแม่จะรอนานนะคะ และเมื่อมาถึงสนามบิน พวกเขาก็รออย่างจดจ่อ และแล้วพ่อแม่ของเขาเนี่ยก็มาถึง พวกเขาสวมกอดกันด้วยความปิติยินดี ถามไถ่ความเป็นอยู่กันพักหนึ่ง หนุ่มคนนี้ก็ถามพ่อเขาว่า ตื่นเต้นไหมมาประเทศไทย พ่อของเขาตอบว่าตื่นเต้นมาก จากนั้นทั้งหมดก็พากันเดินทางกลับที่พัก เอลิสบอกว่าอยากจะทำให้พ่อและแม่ของเขาเนี่ยประทับใจในการมากรุงเทพประเทศไทยเป็นครั้งแรก สักพักเขาก็ยื่นเครื่องดื่มชูกำลังของไทยให้พ่อเขาลองดื่มนะ เขาบอกว่าแก้อาการเจ็ตแลกได้ แล้วก็พากันนั่งแท็กซี่ แล้วก็พากันนั่งแท็กซี่เพื่อไปยังบางไผ่ แต่ดูเหมือนว่าแท็กซี่จะไม่คุ้นเส้นทางนะคะ พวกเขาก็เลยเปิดแมปแล้วก็ดูเส้นทางไปจนถึงปลายทางค่ะ เมื่อเก็บกระเป๋าเดินทางเข้าที่พักกันแล้ว เอลิสก็บอกว่าวันนี้เขามีแพลนจะพาพ่อแม่ไปเดินตลาดน้ำ และลองกินอาหารริมทางของไทยครั้งแรก มื้ออาหารสุดคลาสสิกที่พวกเขาตื่นเต้นและตั้งตารอชิม โดยที่พ่อกับแม่ของเขาไม่รู้มาก่อนเลยว่า อาหารไทยที่เขาจะพาไปกินนั้นคืออะไร ทั้งหมดกำลังยืนรอรถแท็กซี่ ท่ามกลางบรรยากาศที่ร้อนนิดหน่อยค่ะ ระหว่างนั้นเอลิสก็ถามพ่อและแม่ของเขาว่า คิดอย่างไรบ้างเมื่อเห็นกรุงเทพครั้งแรก แม่ของเขาบอกว่ามันดูแปลกตาดูอบอุ่นดี เห็นลูกๆอยู่ที่นี่มีความสุขดี แม่ของเขาก็มีความสุขตาม แต่ตอนนี้ทุกคนพร้อมมากสำหรับมื้ออาหาร พวกเขากำลังจะไปตลาดวัดสะพาน ระหว่างนั่งรถเขาก็สอนพ่อกับแม่พูดภาษาไทยตามที่เขาได้เรียนรู้มา ซึ่งเขาก็พยายามทักทาย ชวนคนขับรถแท็กซี่คุยเป็นภาษาไทยนะคะ โดยคนขับแท็กซี่ก็เปิดเพลงภาษาถิ่นทางภาคอีสานให้ฟังนะคะ เอลิสและแฟนที่เคยเดินทางไปเที่ยวภาคอีสานมาแล้ว ก็อธิบายพ่อกับแม่ว่า นี่คือเพลงที่มีดนตรีเป็นจังหวะพื้นเมืองของภาคอีสาน หลังจากมาถึงวัดสะพานแล้ว พ่อกับแม่ของเขาก็เดินดูของในตลาดด้วยความสนใจ เอลิสบอกพ่อของเขาว่า เมนูที่จะพามากินที่นี่ก็คือข้าวซอย อาหารของภาคเหนือ เมื่อได้ยินชื่ออาหารแล้วก็ทำเอาพ่อของเขาร้องอ๋อ พอรู้จักเมนูนี้ และรีบเดินนำหน้าไปอย่างไวเลยล่ะค่ะ ด้วยความที่เป็นอาหารที่พ่อของเขาเนี่ยชื่นชอบ เอลิสเดินมาถึงร้านก็สั่งข้าวซอยสองชาม ข้าวราดแกงฮังเลอีกสองจาน แล้วชี้ชวนให้ดูพ่อของเขาที่ยืนดูคลองอย่างตื่นเต้น จากนั้นก็มานั่งกินอาหารในพื้นที่ที่จัดไว้ให้ข้างๆคลองค่ะ เขามองพ่อของเขากินข้าวซอยแล้วทำหน้าแปลกๆ เพราะมันเผ็ดนิดหน่อย แต่พ่อของเขาบอกว่ารสชาติอร่อย ส่วนแม่ของเขานั่งกินข้าวกับแกงฮังเลแบบชิลๆ เพราะแกงฮังเลนั้นจะออกรสหวานและไม่เผ็ด แถมรสชาติก็อร่อย เรียกว่านั่งกินข้าวไปดูวิวริมคลองไป แถมมีเพลงทำนองสบายหูแบบนี้เปิดให้ฟังด้วย บรรยากาศดีจริงๆเลยล่ะค่ะ ดูเหมือนว่าเอลิสจะกินข้าวซอยได้แบบสบายมากๆ แล้วเขาก็ตักข้าวราดแกงฮังเลกิน เขาบอกว่าหมูนุ่มมากๆ รสชาติก็ดีเลยล่ะ เมื่อกินเสร็จแล้วเขาก็เดินไปจ่ายเงิน ก่อนจะพาพ่อกับแม่เดินลัดเลาะวัดมา เพื่อให้พ่อแม่ได้เห็นสถาปัตยกรรมไทย แม้ว่าวัดแห่งนี้จะไม่ใช่วัดดังในกรุงเทพก็ตาม แต่ก็ยังมีความสวยงามแบบไทยๆให้เห็น เขาเดินมาซื้อกาแฟโบราณและชามะนาว ให้พ่อกับแม่ของเขาลองชิม เขาพยายามอธิบายถึงรสชาติเครื่องดื่มสองแก้ว ให้พ่อแม่เขาฟังตามที่เขาเคยได้ลองดื่มมา เพราะกาแฟในไทย รสชาติจะต่างจากบ้านเกิดของเขา หลังจากนั้นเขาก็พาพ่อกับแม่เดินไปตามทางริมคลอง เขาบอกว่าอยากให้ทั้งสองคนได้เห็นถึงชุมชนและวิถีชีวิตที่นี่มีวิวที่สวยงามสำหรับเขา พ่อกับแม่เขาเห็นสิ่งมีชีวิตที่มักชอบอาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำ ลักษณะคล้ายจระเข้ ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดๆ เพราะว่ามันดูตัวใหญ่มากๆ ขณะที่เอลิสหันกล้องให้ดูรอบๆ พ่อของเขาก็ยังจับจ้องอยู่ที่ตัวเงินตัวทองอย่างตื่นเต้น เขาถามพ่อกับแม่ว่า แล้วตอนนี้ล่ะ คิดอย่างไรกับกรุงเทพหลังจากที่ได้มาที่นี่ แม่เขาบอกว่ามันสวยงามมาก เป็นสถานที่ที่ดีสำหรับการมาเยี่ยมชม แม่ของเขานั้นกำลังยืนดูปลาตัวใหญ่ในคลองด้วยความตื่นเต้น เพราะว่ามันตัวใหญ่มากๆ เนื่องจากว่าที่นี่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีแท็กซี่วิ่งผ่านนะคะ พวกเขาจึงต้องเดินกลับไปยังถนนสายหลัก เพื่อเรียกรถกลับไปที่พัก จุดหมายถัดไปก็คือไชน่าทาวน์ เพื่อให้พ่อและแม่ได้สัมผัสถึงอีกมุมหนึ่งของกรุงเทพที่ดูวุ่นวาย แต่สภาพอากาศเหมือนจะไม่เป็นใจ มีฝนตกลงมา เขาก็เลยเปลี่ยนแผนเป็นการเดินทางโดยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที จากบางไผ่มาลงที่วัดมังกรนะคะ เพื่อไปยังไชน่าทาวน์ เขาตั้งใจจะพาพ่อกับแม่มากินผัดไทยร้านที่เขาเคยมาครั้งก่อน แต่ก็แวะมาที่ร้านหมูสะเต๊ะก่อน พ่อกับแม่ของเขาลองกินแล้วบอกว่ารสชาติมันอร่อยมาก ซึ่งพ่อของเขาก็มีแอบหยอดนิดนึงนะคะว่า แต่ว่าฝีมืออาหารแม่ของเขานั้นอร่อยกว่า จากนั้นพวกเขาก็มาต่อที่ร้านเกี๊ยวทอดค่ะ ซึ่งพวกเขาก็เพลิดเพลินกับอาหารมากๆเลยล่ะค่ะ ก่อนจะมากินข้าวเหนียวไก่ทอด พ่อแม่ของเขาก็นั่งกินข้าวเหนียวไก่อย่างอร่อยอร่อยเลยล่ะค่ะ พวกเขาดูเหมือนว่าจะชอบมากๆ เมื่อกินเสร็จแล้วก็พากันกลับโรงแรม เอริสบอกว่าแม่ค้าเป็นมิตรมากๆ ใจดีด้วย ระหว่างนั้นก็ถามพ่อกับแม่ว่าเป็นอย่างไรบ้าง วันแรกในประเทศไทย แม่เขาบอกว่ามันน่าทึ่งจริงๆ แม่ของเขาติดใจรสชาติของชามะนาว ส่วนพ่อของเขานั้นบอกว่าชอบทุกอย่างยกเว้นเวลาที่ฝนตก เพราะว่าเดินทางลำบาก ก่อนจบคลิปเขาก็แอบไปดูที่หน้าห้องของพ่อกับแม่ของเขานะคะ และก็เห็นว่าพ่อของเขาถอดรองเท้าไว้นอกห้อง เขาบอกว่าที่พ่อของเขาทำแบบนี้เพื่อป้องกันคนไม่ดีเปิดห้องเข้ามา ซึ่งเอลิสบอกว่าจริงๆแล้วประเทศไทยปลอดภัยมากๆ เพียงแค่นี้เป็นครั้งแรกที่พ่อกับแม่ของเขามาเมืองไทยและยังไม่ชิน เขาและแฟนรู้สึกดีมากๆ เพราะจากปฏิกิริยาของพ่อแม่เอลิส พวกเขาดูจะชอบประเทศไทย ก็ถือว่าภารกิจของเขาครั้งนี้สมบูรณ์แบบแล้ว นี่ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักของนักท่องเที่ยวต่างชาติหัวใจไทยค่ะ ซึ่งคลิปนี้ตอนนี้ยอดวิวก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น วิวแล้วล่ะค่ะ แอดคิดว่าท่านผู้ฟังหลายๆคนนะคะ อาจจะเคยได้ชมวิดีโอนี้กันมาแล้ว แอดเพียงแค่หยิบมาแปลและเรียบเรียงเป็นภาษาไทยอีกทีค่ะ หวังว่าท่านผู้ฟังจะชอบฟังเรื่องราวดีๆเหล่านี้ และมีความสุขทุกครั้งที่ได้ฟังค่ะ สุดท้ายแล้วแอดก็ขอบคุณท่านผู้ฟังที่รับฟังจนจบนะคะ สำหรับคลิปต้นฉบับท่านผู้ฟังที่ยังไม่เคยรับชม สามารถค้นหาลิงก์ได้จากเครดิตข้อมูลที่เพิ่มเติมค่ะ หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดกันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามหากชอบฟังคลิปที่เรานำมาแปล และจากที่มีท่านผู้ฟังหลายๆท่านนะคะ ติติงมาเรื่องเสียงของไมค์นะคะ ตอนนี้แอดก็แจ้งให้ทีมงานนะคะ สั่งซื้อไมค์ตัวใหม่มาแล้ว ตอนนี้ก็รอไมค์ตัวใหม่อยู่นะคะ แล้วก็หวังว่าในคลิปต่อๆไปนะคะ ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังคลิปที่เสียงดีกว่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ